สวัสดีครับ พบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับผม คลิปนี้จะเป็นดวงของชาววันพุธและชาววันพฤหัสบดีนะครับ เรามาดูกันซิว่าชาววันพุธวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็เริ่มออกจะไปเที่ยวไปช้อปปิ้งกันแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้การ์ดอย่าตกละกันเนาะ ตั้งจิตไปพร้อมกันดูซิว่าชาววันพุธสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ เขียนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่างก็จะออกมา Search หาหรือ Search ใน Google dr จุดแล้วก็วรรค THAMES แล้วก็ TAROT ก็จะขึ้นลิงก์ขึ้น Image ขึ้นภาพทั้งหมด สามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับ ซื้อมาที่มือผมนะ มาซิว่าชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้างก่อนนะครับ ชาววันพุธสื่อมาที่มือผมครับ ชาววันพุธช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจอะไรบางอย่างนะครับ คิดไม่ตกนะครับ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม เจอปัญหายิ่งคิดก็ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ใช้คำนี้ บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้ว รู้สึกเหนื่อยจังเลยนะครับ ชาววันพุธสัปดาห์นี้คุณจะหัวร้อนนะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องหัวร้อน ใจคุณคิดอยากจะหาเงินเยอะๆ คิดแต่เรื่องการเงินด้วยเช่นกัน ช่วงสัปดาห์นี้คุณจะขยันมากเลยนะชาววันพุธก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้อาจต้องลุยต้องสู้หน่อยผมเป็นกำลังใจให้นะ สู้แล้วรวยก็สู้ต่อไปนะครับผมอ่ะทีนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง สัปดาห์นี้สำหรับ 21-27 พฤศจิกายนนะครับ สื่อมาที่มือผมนะ ชาวพฤหัสบดี ชาววันพฤหัสบดี คือตอนนี้เหมือนการเงินมีเงินมาต้องจ่ายออกเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนาะทุกอย่างมันดูช้ามากและบางคนนะชาววันพฤหัสเป็นคนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มเจ้าสำอางด้วย ไพ่ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้ชายเลี้ยงราชสีห์ถ้าคุณมีแฟนคุณอาจจะอยู่ใต้อำนาจของแฟนก็ได้สำหรับชาวพฤหัสสำหรับบางท่าน ใจคุณคิดจะลงทุนหวังผลกำไรมหาศาลไม่ว่าจะเรื่องหุ้นคริปโตหรืออะไร whatever คุณหวังผลมากในสัปดาห์นี้นะครับและมีไพ่ The Emperor หมายถึงไพ่จักรพรรดิหมายถึงพ่อก็ได้หรือตัวชาววันพฤหัสก็ได้เป็นเจ้าของกิจการหรือหัวหน้าใครบางคนหรือบางคนเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นและแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเกี่ยวพันกับชาววันพฤหัสหรือตัวชาววันพฤหัสเองก็ได้นะครับ และจะมีผู้หญิงคนนี้ที่จะคอยบริหารจัดการค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับชาววันพฤหัสเราลองมาดูกันนะว่าชาว